สวัสดีแมลงวัน นายเจอไม่ได้หรอก แม่งไม่น่าพูดเลย เอาละครับสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมพักอีกแล้ว วันนี้เรามาเล่น Don't Starve นานๆเป็นเกมใน Steam ราคา สามสิบเก้า บาทมั้งจำไม่ได้ อ่าขั้นแรกก็หายาก่อน เรามาเล่นดอ roblox ก่อน ดอ roblox เฮ้ยเหมือนจะ craft ได้แล้วนะ craft ไม้ ตัดตัดต้นไม้ เก็บไม้หมดเลย เทคออ เทคออแล้วก็เก็บยาที่เราต้องใช้ ในกระเป๋านี่อะไรได้บ้าง ไม่มีเนาะ อ่ะ ต่อไป เราต้องหาที่อยู่ละ อยู่นานไม่ได้ อยู่ในที่ที่มีหญ้าน่าจะดีที่สุด
Five minutes later.
จริงๆจะแคมป์ก็ได้แหละ แต่เราต้องไปหาไอ้นี่ก่อน ไปหาก้อนหินคุณ จบ หกสิบสองแล้ว เอาล่ะ เราไปหาที่แคมป์ หมานี่หว่า ชิบหาย ไม่ หมานี่หว่า ไม่แดงอีเวน ออกไป เปลี่ยนของเราก็อย่างนี้แล้วกัน เอาแม่งเลยอ่ะ เอื้อมันเผา อือเผาป่า เผาป่า เผาไม้ทำลายธรรมชาติ สู้ไม่ดีกว่า อุ้ยเจ็บ มาดิสัตว์มาดิ มาดิ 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 เอ๊ะไอ้กระจอกปุ๊บ อ้าว แล้วไฟ อ้าว ไฟลามแล้ว ไฟลามมันก็หนีดิ อุ้ย แมงมุม ประเด็นคือก้อนหินอยู่ไหนอะ มีคนบอกว่าให้อยู่ในจุดที่มีหินเยอะๆ เพราะมันดี ช้าแล้วปิดไฟ เฮ้ยทำไมตรงนี้มันโล่งจังเลยวะ อุ้ย พึ่งนี่ว่ะ อุ้ย รังผึ้ง เฮ้ย อันนี้คงเป็น killer bee มั้ง เดี๋ยวนี้ก็รีบรีบหนีดีกว่า แบบ เฮ้ย นี่ไงกองหิน สวย และในกองหินมันก็ต้องมี ตรงนี้ไม่ได้หินเลย วงเล็บมีแต่หินจริงๆอ่ะ มีหินเยอะแต่แต่ไม่มีไม้แบบนี้ก็ไม่เอานะ อุ้ยนี่อะไรอะ แมกมานี่หว่า อุ้ย ตกใจ อุ้ยหมานี่หว่า อุ้ยพึ่ง อะไรวะเนี่ย เออดีมากจากการไป อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเราเราเรามาเราอยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ตอนไหนวะไม่รู้เข้าใจเลย อ่ะ เอาเป็นตรงนี้แหละ งั้นเราเลยแล้วกัน สร้างตรง ตรงไหนดีตรงกลางป่าแล้วกันนะ อ่ะไฟถาวรของเรา เอานี่ คุกกี้ แปะครบแล้ว โอเคแล้วก็อันนี้อ้าวคุกได้ด้วยเหรอ มันก็จะได้เป็นสิ่งของผงผงเจลลี่เออประจำกันไหม อ๋อเรายังขาดเราเรายังขาดทองแล้วก็ต้นไม้อีก ทองก็ไปเอาจากหิน ผจญภัยขอให้มีเพื่อนเดินทางไปข้างหน้าส่วนฉันคือภาพแล้วก็อีกคนหนึ่งใครไม่รู้ อ๋อ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือฟาร์ม หรือว่าเราขอนายนะคงไม่ว่าใช่ไหม เอ้าพังซะแล้ว เอ้าเวน ขาดอะไรอะ ขาดกิ่งไม้ ตีดิเฮ้ย ตีดิ หนึ่งสองสามเฮ้ยได้ทองแล้ว เจ๋ง จบแล้วนี่เราก็สร้างเครื่องวิทยาศาสตร์ได้แล้ว เมื่อกี้เราอยู่ในในช่วงในช่วงยุคหินในช่วงยุคหิน ตอนนี้เราจะก้าวข้ามจากยุคหินก็จะกลายเป็น ยุคยุคแห่งวิทยาศาสตร์ ไม่ไม่ครับเครื่องวิทยาศาสตร์แล้วก็วางใกล้ๆตรงมาตรง นี้รักกันนะ ได้แล้วเครื่องวิทยาศาสตร์ อุ้ย สะดุ้งเลย ที่เดิมตรงนี้ เพราะมันมีรอยไง เราเราเจอกับสิ่งมีชีวิต อ้าวอีไอ้แมลงวันเหี้ย อะไร อะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ เอ้ยคงไม่มีมั่วๆมาใช่ไหม แบบแบบอยู่ดีๆก็แบบบินมาจับอะไรอย่างเงี้ย นี่ตรงไหนวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อะไรวะน่ะ โอ้ย โอ้ย แม่งตี อืม โดนแน่ ไปไหน มานี่ มานี่ เฮ้ย มันอย่างนี้ดีกว่า ดรอปอย่างเงี้ย ดรอปนี้เลย นี่ดรอปนี้เลยดรอปนี้เลย นี่เล่นเข้าไปเอาซะ โดนแน่ โดนแน่มึงเอาของมึงเอาของดีไปโดนแน่โดนแน่รอแน่รอแน่ตายตายตาย พอเหอะแม่งเสียเวลาชิบหายเลย อ้าวชิบหายแล้ว อยู่ไกลจากบ้านไหมเนี่ยอยู่ไกลมาก อยู่ตรงนี้เนี่ยเดินลงใต้ไป ตัวก็จะตาย ไม่มีหินเลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ นี่ ได้ไฟแล้วก็ดีเหมือนกันไหม ขอหน่อยนะ เห็ดเขียวกินได้นะ มีคนบอกมาว่ากินได้ ต้องเก็บฟางด้วย เนี่ยนั่นน่ะลอง ลองเก็บดูมันน่าจะได้นะ อ๋อข้างในก็จะได้ อุ้ยอะไรเนี่ย เดินไปเรื่อยดีกว่า ไม่รู้เหรอ เอ่อ เดินลงใต้เรื่อยๆเลย มุมอ่ะ เรื่องมือ อย่ามายุ่งกับกู โดนแน่เดี๋ยวนะโดนแน่ จะไปไหน ไปแล้วไปแล้ว แค่นี้ก็ตามมาดิเฮ้ย อ่าเองแล้ว เริ่มเหนื่อยละวิ่งวิ่งเล่นกับแม่เลย เองอะตาจ่อโอ้ เองมา เองมาไม่ถึงนี่หรอก อ๋อ รู้แล้ว มันก็มาที่ขอบแมปดิ ถ้าเราไม่เจออะไรอ่ะ ไอ้พวกนี้มันจะหยิบมาให้ ถือว่าหาประโยชน์จากพวกนี้ เออดีเหมือนกันไหม ไม่มุม ดอก มาดิสัตว์ มาดิ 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 กลับบ้านมาก่อนไป เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เช้าดีกว่า เดี๋ยวค่อยเดินเที่ยว สวัสดีแมลงวัน นายเจอไม่ได้หรอก แม่งไม่น่าพูดเลย จบกูตายเพราะแมลงวันอยู่เนี่ย โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่คอยรับที่รับชมด้วยนะ มันก็ เอ่อ ถ้าชอบอย่างนี้อีก ก็อาจก็อาจจะเล่นอีก อ่ะงั้นสำหรับวันนี้ไปละ เจอกัน